คือปกติ พระธาตุ มันเป็นคู่ของกับพระกรรมฐาน นะ ตั้งแต่ยุคหลวงปู่มั่นมาแต่สำหรับพระ คนอื่นธรรมดาปุถุชนก็คง ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ นะ จริงไหม บางวัดเขาขึ้นป้ายเลยนะ ใส่ป้ายอะไรนะไวนิ้วอะไรใหญ่มากเลยเรื่องพระธาตุในหน้าวัดเลย ก็มี แต่บังเอิญนะ กระแสเรื่องนี้มีคนหยิบขึ้นมาเล่น อ่าที่จริงหยิบขึ้นมาเล่นก็ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงตาเลย เข้าใจไหม เพราะว่า หลวงตาเนี่ย ไม่ได้เป็นคนไปเอาไปโพสต์ไม่ได้เอาไปนำเสนอ จริงไหมเป็นลูกศิษย์ที่เป็นฆราวาสอยู่โน่นแหละกรุงเทพนั่น ที่เขาเก็บเส้นผมไว้แล้วก็ส่งต่อๆกันไอ้คนนี้ก็เลยหยิบขึ้นมาโพสต์ด้วยเจตนา ที่อยากยกย่องครูบาอาจารย์ว่าเออนี่เห็นไหม จริงไหมอ่า อ่าถ้าจะเข้าคำว่าอวดอุตริที่หลวงตาเอาว่าแนะนำให้ไปเอาไปกราบไปไหว้นั่นไม่ได้แนะนำจะเอาไปทิ้งก็ช่างเขา ฮะเพราะหลวงตาไม่สนใจ แม้แต่ต้นโกนทิ้งก็ล้างทิ้งผมอะ และอีกอย่างหนึ่งหลวงตาไม่ได้คนว่าตัวเองเนี่ยมีเป็นพระธาตุมันก็เลยไม่เกี่ยวกับหลวงตาบังเอิญที่มันเกี่ยวข้องที่โยงมาคือคนนั้นเป็นลูกศิษย์ที่อยู่ในวัด ที่จริงก็ไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงตาหรอก เพราะว่าท่านบวชที่อื่นแล้วมาอยู่ที่นี่ เข้าใจไหม อ่านะ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยโยงเข้ามาหาหลวงตาว่าที่จริงมันโยงไม่ถึงหรอก แต่เรื่องประเด็นนี้มีคนมาสอบถามว่าเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง นะ ไอ้หลวงตาเนี่ยก็อยากให้เอาไปพิสูจน์ นะจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง หลวงตาเราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้ไหม ถามว่าที่นี่มีพระธาตุไหมนะ ก็ครูบาชายนี่แหละ นะ อ่าหลวงตาก็เห็น แต่ไม่สนใจไง ฮะ เห็น ถ้าเราเห็นล่ะบอกว่าไม่เห็นสิมันผิด <laughs> จริงไหม ด้วยความเป็นสมณะสารูปเราจะไปโกหกได้ยังไง จริงไหม แต่ส่วนจะจริงหรือไม่จริงก็พิสูจน์กันสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรล่ะจริงไหมอย่าเพิ่งตัดสินว่าผิดว่าถูกเลย ฮะ ทำไมไม่มาพิสูจน์ล่ะเขาเก็บไว้ตั้งทั่วประเทศอยู่ ก็ไปพิสูจน์ได้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์อะไรที่ว่าพิสูจน์ได้ก็พิสูจน์สิ อยากเอาแต่เส้นผมไป ดี เอ็น เอ ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ก็ไปพิสูจน์คู่กับพระธาตุก็ได้ดิ มันจะไปยากอะไร
สรุปก็คือหมายถึงว่าเป็นจริงมีจริงเห็นจริง
เป็นจริง เป็นจริงมีจริง
แต่จะเกิดจากอะไรอย่างนั้นก็อยากให้มีการพิสูจน์
ไม่รู้ ไม่รู้เพราะเราจะไปรู้ได้ยังไงล่ะ
ครับ
ก็เราไม่ได้เป็นเนี่ย ฮะ
ก็คือทางหลวงตาเองก็อยากให้สื่อหรืออยากให้หาคำตอบร่วมกัน
หาคำตอบร่วมกัน <laughs> จริงไหมแล้วพวกเราจะได้รู้ด้วยว่ามันจริงๆแล้วมันจะไขปริศนาตัวนี้ด้วยจริงไหม เออ แล้วมันอวดตรงไหนอ่ะ จริงไหมล่ะแล้วมันก็เป็นจริง